ที่นี่ จังหวัดพังงา 6 โมงเย็นที่เทวารีสอร์ท พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ทะเลก็ยังเงียบสงบอยู่นะคะ น้ำขึ้นมากกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่ง โรงแรมนี้เขาก็จะเน้นเรื่องสระน้ำมาก มีสระน้ำเยอะแยะหลายที่ หลายบรรยากาศ เรามีทะเลให้เล่น เรายังมีสระน้ำให้เล่นอีก